ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะทุกคนนะว่าพบกับช่องอะไรนะทุกคนนะ ก็ผมนะทุกคนนะช่อง PKSN TV อ้าวกูจะกรี๊ดทำไมวะ เฮ้ย ก็วันนี้ผมก็จะมาในทางด้านของ 5 ทริคเช่นเคยนะทุกคนนะตามเคยนะทุกคนนะ วันนี้ผมไม่ได้มาในทริคของฟรีสไตล์นะทุกคนนะ วันนี้ผมก็มาในทริคของโหมดทั่วไปเกาะสวรรค์นะทุกคนนะ ทุกคนก็ รู้นะผมรู้นะทุกคนนะว่าทุกคนอยากดูไอ้ฟรีสไตล์มากกว่านะทุกคนนะ แต่มันต้องใช้เวลาทุกคนทุกคนเข้าใจปะ ซึ่งผมก็มีคลิปอยู่แล้วนะทุกคนนะ รอชมได้เลยนะทุกคนนะ หลังคลิปนี้นี่แหละทุกคน ก็ไปดูกันเลยนะทุกคนนะยูฮู
ก่อนจะไปดูคลิปนะทุกคนนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะ กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนนะ มี 80% อีกที่ยังไม่ได้กดติดตามอ่ะทุกคน ก็ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะทุกคนนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยล่ะทุกคนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วก็บั๊กใหม่ๆหรือว่าทริคใหม่ๆโกงๆอ่ะทุกคน ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ กดดิ กดก่อนดีเฮ้ย กดแล้วก็ไปเลย
ก็มาทริคที่หนึ่งนะ ทริคนี้ก็อยู่ในเขตเพาะปลูกนะทุกคนนะ อันนี้มันต้องใช้ไอ้เครื่องดีดนะทุกคนนะ ทีแรกเราต้องมาไอ้ ที่ดีดตรงนี้นะทุกคนนะ มันก็จะมีอยู่นะทุกคนนะ ในโหมดทั่วไปนะทุกคนนะ เกาะสวรรค์นะทุกคนนะ แล้วก็เราก็ขึ้นที่ดีดนะทุกคนนะ แล้วก็แบบตามผมเลยทุกคน ตั้งตามผมเลยนะทุกคนนะ เราจะขึ้นไอ้แท่งเหลืองนั่นนะทุกคนนะ ขึ้นอีกนิดนึงพอละเราก็แบบดีดเลยนะทุกคนนะ มันก็จะวิ่งตรง อุ้ยแหลก โอ้ลูกพ่ออย่าแหลกดิ แล้วก็เราก็มาตรงนี้นะทุกคนนะ ก็ทริคนี้มันก็เอาไว้แบบ แคมป์เอาไว้ซุ่มยิงเอาคิวฟรีๆอ่ะทุกคน ศัตรูไม่สามารถเห็นเราได้นะทุกคนนะ ไม่สามารถยิงเราได้แหละทุกคน แบบทริคนี้มันโคตรโกงนะทุกคนนะ ทุกคนก็เอาไว้ใช้กันได้นะทุกคนนะ เอาไว้ใช้แบบซุ่มยิงอะไรอย่างนี้อ่ะทุกคน วิธีการลงก็ง่ายๆเลยทุกคน เราก็เห็นตรงนั้นไหมเราก็กระโดดลงเลยนะทุกคนนะ เนี่ย แล้วก็เราก็โดดลงไปตรงนั้นเลย เอ้าเฮียแม่งโทรศัพท์กูเป็นไรวะวันนี้โอ้โหค้างอีกละ ไอ้อย่าค้างดิลูกพ่อ อย่าค้างดิ อันนี้ถ่ายคลิปนะทุกคนนะ พอผมไม่ได้ถ่ายคลิปแม่งไม่ค้างอ่ะทุกคน เราก็ลงแบบประมาณนี้เลยง่ายๆอีสปอร์ตนะทุกคนนะ ก็คือทริคอ่ะทุกคนก็คือง่ายๆอ่ะทุกคน เราก็ไปชมทริคต่อไปกันเลย ก็ทริคนี้นะ ทริคนี้ก็อยู่ในทางด้านของ โรง อู่เรือนะทุกคนนะโรงอะไรวะเราก็มาที่แท่งกระโดดบนนี้นะทุกคนนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละทุกคนเราก็แบบมาตรงนี้แล้วก็เราก็ตามระยะที่ผมตั้งเอาไว้นะทุกคนนะผมก็ตั้งเอาไว้แล้วนะทุกคนนะ มันก็สามารถจะขึ้นบนนี้ได้นะทุกคนนะ ทริคก่อนหน้านี้ทุกคนมันสามารถขึ้นบนนี้ได้แต่มันไม่ใช่ตรงนี้ไงทุกคนตรงนี้มันก็สามารถแคมป์ได้หรือว่าจะไปเอายิงศัตรูก็ได้นะทุกคนนะยิงฟรีอีสปอร์ตอีกแล้ว อันคลิปนี้น่าจะเป็นเครื่องดีดนะทุกคน <laughs> ดูทรงแล้วเนี่ย วิธีลงก็แบบนี้เลยแบบง่ายๆอีสปอร์ตแบบเมื่อกี้เลยทุกคนก็คือ ง่ายๆอ่ะทุกคนบัคนี้ก็ไปใช้กันได้นะทุกคนนะ ก็มา trick ที่3นะทุกคนนะ trick นี้มันก็จะเป็นที่ดีดอีกแล้วแต่มันเป็นที่ดีดสุสานนะทุกคนนะที่ดีดแบบสุสานระหว่างแบบ ที่ยิงปืนยิงเป้าอ่ะแล้วก็ ตั้งตามผมเลยนะทุกคนนะเพื่อเราจะขึ้นป้ายโฆษณาทุกคน แบบนี้ได้หรือเปล่าวะเฮ้ย ได้คงได้แล้วแหละโอ้โหไม่ได้อะทุกคนคือมันต้องเป๊ะจริงๆนะทุกคนนะ ที่แบบมันมีไม้แบบมาบังด้วยดิทุกคนก็คือ ทุกคนมันก็ไม่สามารถทำได้นะผมก็จะมาลองทำให้เป๊ะๆนะทุกคนนะทุกคนต้องทำให้เป๊ะๆนะทุกคนนะ ผมก็ทำใหม่นะทุกคนนะก็คือมันต้องเป๊ะจริงๆ กว่าจะได้ขึ้นบนนั้นนะทุกคน เนี่ยทุกคนเมื่อกี้มันก็แบบเบี้ยวเบี้ยวนิดนึงเราก็ขยับนิดนึงแล้วก็สูงนิดนึง ต้องสูงมาทุกคนนะผมย้ำไว้นะทุกคนนะทุกคนก็ทำตามผมเลยนะทุกคนนะ เนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละทุกคน ประมาณนี้แหละ รู้กันแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ยขึ้นได้ปะโอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย ทุกคน ผ่านนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แบบผ่านทำได้นะก็คือผ่านป้ายเลยทุกคน ทุกคนอีกนิดเดียวเองทุกคนโอ้โหผมต้องวิ่งไปใช่ไหมเนี่ย ทริคนี้มันก็จะยากนิดนึงนะทุกคนนะเพราะมันต้องแม่นยำทุกคนถ้าทุกคนทำได้ก็แคมป์ยาวๆหรือว่ายิงคนแบบฟรีๆเลยทุกคน คือเอาไว้แคมป์ได้นะทุกคนนะแบบเอาไว้แข่งเอ้ยไม่ใช่เลยเอาไว้แคมป์ในแบบโหมดแรงอ่ะทุกคนแบบเหลือคนเดียวอ่ะทุกคนก็ขึ้นไปแคมป์ได้นะทุกคนนะแต่ตอนลงมันจะเสียเลือดนิดนึงนะทุกคนนะ มาเข้าสู่โหมดจริงจังสักทีนะทุกคนนะประมาณนี้แหละทุกคน ลงนิดนึงประมาณนี้แหละทุกคนไปเลย ได้ไหมวะได้ไหมวะ ได้แล้วทุกคน ทริคนี้ที่ผมบอกอะทุกคนก็คือ แบบนอนแคมป์นั่งแคมป์ยืนแคมป์ได้เลยทุกคนก็สามารถยิงฟรีอีสปอร์ตได้นะทุกคน แล้วก็ผมก็จะบอกว่าท่านี้ผมก็ได้มาแล้วนะทุกคนก็คือท่าฟรีที่เข้ามาเมื่อวานนะทุกคน เมื่อวานแหละทุกคนวิธีการลงก็คือกระโดดลงไปเลยนะทุกคนนะมันก็จะเสียเลือดนิดนึง ก็มาทริคนี้นะทุกคนนะทริคนี้มันก็ง่ายๆเลยทุกคนเราก็กระโดดมาตรงนี้เลยทุกคนนะทริคนี้ก็อยู่ในทางด้านคาตูลิสติตาวานะทุกคนนะบนที่ครึ่งแบบจะบอกยังไงอ่ะทุกคนก็คงรู้แล้วแหละทุกคนนะมันก็สามารถแบบจะขึ้นเข้าไปในนี้ได้นะทุกคนนะ 80% ผมว่าไม่รู้ว่าจะเข้าตรงนี้ได้นะทุกคนนะอันนี้ผมก็ เจอแบบบังเอิญเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็มาทริคนี้นะทุกคนนะทริคนี้ผมไม่แนะนำเอาไปใช้จริงนะทุกคนนะเพราะมันแบบ กลัวตายอ่ะทุกคนเข้าใจปะเนี่ยเราก็ขี่รถมาตรงนี้เลยแต่มันก็จะบิดเองอ่ะทุกคนแบบโคตรแปลกโคตรแปลกเลยโคตรพิศวงเลยทุกคน เราก็ขี่มอไซค์นะทุกคนนะมาตรงนี้แล้วก็มันก็จะยกล้อแล้วก็หมุนเองนะทุกคนนะผมย้ำนะทุกคนนะต้องรถมอไซค์เท่านั้นนะถ้าแบบ รถยนต์นะทุกคนมันทำไม่ได้นะทุกคนนะก็ชนฟรีๆอ่ะทุกคนอันเอ้าเฮียติด เฮ้ยติดโอ้โหแรงส่งมันไม่พออ่ะถอยก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนมายิงเรา เนี่ยทุกคนเราก็แบบ ขี่มาตรงนี้เลยทุกคนแบบมันจะเท่ไปอีกแบบนะทุกคนนะแบบหมุนเองอ่ะทุกคน แบบหมุนเองโคตรเท่เลยทุกคนผมว่าให้ ก็ทุกคน เป็นไงกันบ้างนะทุกคนนะใครที่ดูจนจบอ่ะทุกคนก็ขอขอบคุณนะทุกคนนะคือ ขอบคุณจริงๆอ่ะทุกคนก็คือขอบคุณจากใจเลยทุกคนนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมหรือว่ายังไม่ได้กดไลค์ผมก็กดให้ด้วยนะทุกคนนะที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคนนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะทุกคนนะไอหมามุ้ย ไอหมามุ้ยไอเต้าชิบะนายกดแล้วยังอ่ะกดไลค์อ่ะ ผมกดแล้วครับเจ้านายช่องนี้ดีมากเลย ตามนั้นนะทุกคนนะก็กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะไปละ